สวัสดีคร
สวัสดีครั
บัพวกเราสองคนในรายการเพิ่มรสเพิ่มรักเออ
บ เพิ่มรัก เพิ่มรัก เพิ่มรส เพิ่มรสเพิ่มรัก
เพิ่มรส เอาตกลงเอาไงดีๆ
เพิ่มรส เพิ่มรักเออ
เออจะได้เปลี่ยนพิธีกรใหม่ถ้าจำชื่อรายการแค่นี้ไม่ได้ เอาต่อ
อ่าโอเคครับ พบกับเราสองคนนะครับผมอีกแล้วนะครับ ในรายการเพิ่มรสเพิ่มรักนะครับ
ใช่ครับ
ครับผมผมโจ
เคล็ดลับฉบับ
ชาววาย
ชาววาย นะครับพี่ชัยแฮกครับ
ครับผมผมโจเซฟนะครับ มาพบกับคุณผู้ชมอีกแล้วนะครับ เวลาเดิม
ใช่
ฮะ
นะครับเวลาเดิมๆนะครับ
ครับผม
ก็ใครที่สนใจนะครับช่วงต้นรายการนี้ก่อนอื่นเราก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเรานั่นก็คือซูเปอร์แม็ก
ครับผม
นะครับซึ่งตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษก็สามารถติดต่อโทรเข้าไปสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก หก เก้า สี่ ห้า หก
ถูกต้องครับผม
แต่เดี๋ยวก่อนทำไมวันนี้ใส่เสื้อสียกจีวรพระ <laughs> คือเอามาเพื่อแบบว่าให้เราจัดรายการ soft ลงหรือว่ายังไง
อ่าเขาเรียกว่าชนแสงแห่งธรรมดีกว่า
เออแต่พี่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเหมือนไก่นี่นะ
เหมือนอะไรครับพี่ชาย
เหมือนชุดไปขี่ม้าเหมือนแบบแล้วก็
ดูก่อนดูแขนก่อนผมชอบแขนมาก
เออดูแขนก่อนเออ
นี่นะครับ Proud to present มากเอ
เออเห็นไหมเออเออดีมากเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับวันนี้เรามีเรื่องราวพิเศษ
อ ครับผม
จริงๆแล้วพี่ให้โจเซฟถ้าโจเซฟดูหน้าพี่นี่โจเซฟว่าพี่เป็นคนเซ็กจัดหรือเซ็กไม่จัด
จริงๆอ่ะผมต้องบอกคุณผู้ชมว่าผมเห็นพี่ชาครั้งแรกอ่ะ เหมือนแบบคนธรรมะธรรมโมนะครับแต่พอคุณผู้ชมมาดูในรายการอันเนี้ยฮะต้องบอกเลยว่าโอ้โห จากหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับผมผมต้องบอกว่า สุดๆอ่ะพูดอย่างนี้ดีกว่า
เออ ถ้าถ้าคำว่าเซ็กจัดเนี่ยขอใช้คำแบบว่า คือมันมีแบบเซ็กแบบรุนแรง
ครับ
กับไม่รุนแรง
อืม
ในคุณผู้ชมลอง เอส เอ็ม เอส กันมาดูนะครับว่า
ครับผม
เรามีวิธีดูยังไงว่าคนนี้เซ็กจัดหรือไม่จัด
ใช่มันมีหลากหลายวิธี
อ่ะ มีหลายวิธีแต่เดี๋ยวช่วงเพิ่มรักเราก็ค่อยมาเฉลยแต่ตอนนี้คุณผู้ชมส่ง
ครับผม
เอส เอ็ม เอส กันเข้ามาก่อนเลย
ครับผม
ดูยังไง
ค่ะ
อ่ะ
ส่ง เอส เอ็ม เอส มาได้ที่เบอร์นะครับ สี่หกแปดเก้าหกหกสอง
ใช่
นะครับผมแล้วก็ร่วมพูดคุยกับเราได้นะครับไม่ได้เจอกันตั้งหลายวันเนาะคุณผู้ชมสามารถพูดคุยกันได้รวมถึงประเด็นสังคมในวันนี้ด้วยนะครับที่เรานำมาฝากกับคุณผู้ชม
ใช่ เออ ใช่ เออไม่เจอหลายวันหล่อขึ้นเนาะ
นะครับ เหรอครับ
ใช่
กี่วันนะฮะ
คืนนี้ต้องจัดหนักหน่อยนะ
เห็นไหมครับคุณผู้ชมผมไม่ได้พูดไปเองต้องต้องเป็นพยานช่วยผมนะครับ
เออเอาอย่างนี้ดีกว่าช่วงเพิ่มรสกันก่อนจริงๆแล้วเนี่ยช่วงเพิ่มรสเนี่ยเราก็ทราบกันดีอยู่ว่าพวกกลุ่ม LGBT
ครับ
หรือกลุ่มมีความหลากหลายทางเพศเนี่ย
อืม
เออมันก็จะเป็นในลักษณะที่แบบว่า
ถูกจับถูกจับตามองเป็นพิเศษ
ถูกจับตามองแล้วก็ถูกแอนตี้
ครับ อ่า
ในหลายๆเรื่องจริงๆแล้วเนี่ย
ถูกต้อง
บางที่สถานที่ทำงานเนี่ยเขาก็เรื่องเยอะนะ
ใช่ครับ
งานบางประเภทเนี่ยเขาบอกว่าไม่รับที่นี่ไม่รับตุ๊ด
ไม่รับอ่าไม่รับอ่ากระเทย
ไม่รับกระเทยไม่รับสาวประเภท
ไม่รับทอม
คือพี่ว่าใครที่มีความคิดเห็นอย่างเงี้ยพวก เต่าล้านปีนะ
ถูกต้อง
นะแล้วสมัยก่อน
ยิ่งกว่าเต่าอีกครับ
สมัยก่อนเนี่ยมันมีมันมันเคยมีทีวีอยู่ช่องหนึ่ง
ครับผม
คุณรู้ไหมเขาแอนตี้กระเทยถ้าใครจำได้เมื่อเมื่อหลายสิบปีก่อนไม่ให้กระเทยออกจอทีวีเลย
โอ้โห
จริง
อันอันนี้ ประมาณประมาณ
ๆพี่ พี่เคยตกงานเพราะบทแบบนี้มาแล้ว คือเขาเขายังไงรู้ไหม
อืม ครับผม
เขาบอกว่าเดี๋ยวกลัวผู้ชมที่ดูเด็กที่ดูเนี่ยจะไปติดภาพพจน์ แล้วก็จะเป็นกระเทยกันทั้งนั้นสมัยก่อนนะเขาก็เลยทำยังไงรู้ไหม
อืมครับ ยังไงครับ
เขาก็เลยเอานักแสดงผู้ชายอ่ะผู้ชายจริงๆอ่ะมาเล่นบทกระเทยเขาไม่เอากระเทยมาเล่นเป็นกระเทย
เออ
แปลกไหม
แปลก
เออแล้วก็เลยเอาผู้ชายมาเล่นเป็นกระเทยจะจำได้ถ้ามีทีวีอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะที่ถ้าเป็นบทกระเทยหรือบทแบบเป็นสาวประเภทสองเนี่ย
ครับผม ฮะ
กระเทยไม่ได้เล่นเลยไม่ได้ออกจอ
ก็คือจะเอาเป็นผู้หญิงแท้ชายแท้มาเล่น
เออ
มาเล่นแทน
ใช่ถ้าผู้หญิง่ถ้าเรื่องในเรื่องเป็นทอมเขาก็เอาผู้หญิงแท้ๆมาเล่นเป็นทอมเขาไม่เอาทอมมาเล่นเลย
แต ครับผม แต่ปัจจุบันนี้มันเปลี่ยนไปแล้วนะครับก็คือเดี๋ยวนี้เนาะกระแสไวรัลตอนนี้ก็คือแบบโอ้โห
เออ อืม
LGBT คิว นี่ก็คือเป็นอันดับหนึ่งนะครับเป็นเป็นเบอร์ต้นๆเลยก็ว่าได้ที่มีกระแสสังคมแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะฮะอ่ะพี่ชาย
ใช่ใช่ อ่า
เรามาพูดถึงประเด็นเข้าประเด็นกันดีกว่าประเด็นที่หนึ่ง
อย่างวันนี้ไงที่บอกอะเรื่องที่แบบว่าอ่าเขาแอนตี้ในเรื่องของการบริจาคเลือด
ครับผม โอ้อันนี้อันอันเนี้ยผมเคยได้ยินมานานแล้ว
อันอันนี้ก็เรื่องใหญ่นะใช่ไม่ใช่เฉพาะเรื่องการแสดงนะ
ครับผม
ไปจนถึงขั้นรับบริจาคเลือดเนี่ย
ฮะ
อ่าอย่างที่เขามีน้อง สาวประเภทสองอ่ะอยู่คนหนึ่งนะที่เขาเป็นเป็นกระเทยอ่ะ
ครับผม อืม
เออแล้วเขาเป็นหมอด้วยนะ
ครับ
เออแล้วเขาถูกปฏิเสธไปบริจาคเลือด
ไปบริจาคเลือด อืมเพราะเพราะว่าเขาเขาให้เหตุผลว่าอ่า ความหลากหลายทางเพศเนี่ยเพศทางเลือกเนี่ยเป็นสุอ่าเป็นกลุ่มเสี่ยง
เอ้า
ที่ที่เขาเรียกว่าที่จะ เป็นพาหะของเชื้อ
อืม
อ่าพูดพูดง่ายๆว่าเป็นเชื้อโรคแล้วกันเนาะ
จริงเหรอ
หลายหลายโรคอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ทำไมฉัน คนเป็นเกย์เป็นกระเทยเนี่ยเขามองว่าพวกเนี้ยมีการมั่ว
ครับ อืม
จริงๆแล้วเราว่าบางทีผู้หญิงจริงผู้ชายแท้เนี่ยอาจจะมั่วกว่าเกย์กว่าตุ๊ดนะเพราะจริงๆแล้วพวกเกย์ตุ๊ดกระเทยเนี่ยบูชาความรักมาก
ครับผม ถูกต้อง
แล้วก็มีความรู้สึกว่าถ้าได้รักใครสักคนหนึ่งนี่แบบว่าแม่เจ้าพระคุณรักแทบถวายหัว
เจ้าพระคุณทุนหัว
เออเจ้าพระคุณทูลหัวเหมือนฉันรักเธออย่างเงี้ย
โอเค
เออแต่ถ้าเธออย่าเผลอนะ
เนี่ย
<laughs> ไม่ใช่
<laughs>
ก็เลยก็เลยมีการไม่ยอมรับใช่ไหม
ใช่ใช่ครับไม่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 มีการยอมรับในเรื่องของการบริจาคเลือดสำหรับเพศอ่า
อืม
LGBT เป็นกระเทยเป็นแบบเป็นเกย์อะไรอย่างเงี้ยครับผมมันจะต้องจริงๆอะผมว่าทุกคนมันสามารถบริจาคได้แต่ทางนี้ทางนั้นเนี่ย
อืม
มันจะต้องมีการตรวจก่อนอยู่แล้วครับ
เออใช่
ครับผม
นี่ไงอย่างล่าสุดก็บอกว่ามูลนิธิศูนย์คุ้มครองสิทธิต้านเอดส์นะครับร่วมกับแฟนเพจไทยเอดร่วมจัดเวทีเสวนาเรื่องการไม่รับบริจาคเลือดจากผู้มีความหลากหลายทางเพศนี่ไงก็เลยถึงบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็เหมือนที่เคยเคยพูดอ่ะเหมือนบอกว่าประเทศไทยอ่ะ
อ่า
เหมือนบอกยอมรับแล้ว
ใช่
เออเนี่ยเปิดโอกาสคือแบบว่าเออมีสิทธิและเสรีได้เต็มที่
อืม เท่าเทียมกัน
เออแต่จริงๆแล้วมันเป็นแค่แค่คำพูด
ถูกต้อง
ซึ่งพอในทางปฏิบัติจริงๆเนี่ยก็
ยังมียังมีการเหลื่อมล้ำอยู่
เออก็ยังมีการเหลื่อมล้ำอยู่อย่างอย่างก่อนหน้านี้ที่วันนั้นที่เราเมื่อวานเนาะเรานั่งดูเทปอะ
ครับผม ครับ ฮะ
ที่มีนักข่าวอะที่มีนักข่าว
อ่าสองคนสองคู่
สองคนที่ที่เป็นกระเทย
ครับผม ใช่เป็นกระเทย
เป็นกระเทยเลยพี่พี่เกม
ครับผม
แล้วก็เออ แล้วก็ทอม
ครับ
กระเทยเป็นแฟนกับทอม
กระเทยใช่อย่างที่เราเคยบอกกับคุณผู้ชมไปก่อนหน้านี้แล้วว่าเอ่อเพศที่เขาเขาสับสนทางเขาไม่ได้ว่าสับสนทางเพศคือมันมีความหลากหลายทางเพศที่เขาสามารถมารักกันได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ เออ เออ
อย่างเมื่อวานเนี่ยผมได้ดูนะรีเสิร์ชกับทางเอ่อพี่ชายมาเนาะว่าเออทอมที่เป็นผู้ชายกับกระเทยที่มีนมผมยาวอะไรอย่างเงี้ยเป็นแฟนกันได้อย่างเงี้ยมันก็สามารถ
ใช่เมื่อวานเรา อืม
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีความรักร่วมกันได้
มีความรู้จักกันแต่เขาก็เขาพูดอยู่คำหนึ่งก็จะมีคนมาถามตลอด
ครับผม
ว่าเอ้ยเนี่ยแล้วแกเป็นอย่างเงี้ยแล้วแล้วแล้วทำกันยังไงเออสงสัยไหม
เอ อ
ทำกันยังไง
เขา เขาก็บอกว่าอันอันนี้บอกกับคุณผู้ชมเป็นความรู้เนาะเขาก็บอกว่า
เออ
คือถ้าทอมอ่ะโดยปกติแล้วเนี่ยถ้ามีอะไรกับผู้หญิงเนี่ยก็คืออ่ะโดยผมขออนุญาตใช้คำว่าใช้นิ้วแล้วกันเนาะ
เออ เออ
ใช้นิ้วสัมผัสกับอ่าอวัยวะเพศหญิงแต่
เออ
ไอ้คู่เนี้ยก็คือเขาเป็นเป็นกระเทยเขายังไม่มีแบบ
เออ อ่า
ความเป็นผู้หญิง
เออ
ก็คือตามนั้นเลยอะครับ
เออ
เขาก็บอกเขาก็บอกแล้วเขาบอกทุกอย่างเพราะว่ามันมีคนคนสอบถามเข้ามาเยอะ
เออ ถามเขาเยอะ ซึ่งก็ก็แบบว่าเป็นอะไรที่แบบเปิดเผยก็อย่างที่เราบอกว่าทุกวันนี้โลกมันกว้างขึ้นแม้กระทั่งอย่างเช่นพยายามในเรื่องของการบริจาคเลือดก็ตามแต่จริงๆแล้วทุกวันนี้เขาก็รับเริ่มรับบริจาคแล้วนะ
อืม ใช่แล้วครับ ครับผม
ก็ก็มีนะครับแต่จะต้องมีการตรวจก่อนก็คือเขากลัวว่าบางคนเนี่ยอาจจะเป็นโรคเอดส์เป็นเอชไอ
อืม ครับ
วี แล้วเมื่อบริจาคเลือดไปเนี่ยเลือดที่บริจาคไปเนี่ยมันไม่สามารถที่จะไปใช้ประโยชน์ได้อืม
ครับผม ครับแต่ว่าไอ้โดยสังคมของเราเนี่ยเพศของเราเนี่ยเพศทางเลือกเนี่ย
เออ
เราชาววายเนี่ย
เออ
คือสมัยปัจจุบันเนี่ยครับมันมีการรักษามันมีการป้องกันตัวเองดีอยู่แล้วนะครับอ่าอย่างเช่นอ่าอย่างเช่น
อืม เออ
เรามีอะไรกับคนอื่นที่
เออ
ไม่คุ้นเคยเป็นคนแปลกหน้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีก็มีการป้องกันอยู่แล้วเนาะมีทั้ง
เออ เออ
เพรพ ทั้งเป๊ปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รวมไปถึงถุงยางอนามัย
เออ ใช่
นะครับ
แต่จริงๆแล้วพอพูดถึงเรื่องถุงยางเนี่ยพี่นึกถึงจอร์จเจล
ครับผม โอ้ถูกต้อง
จอร์จเจลเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่า
ครับผม
เร็วๆนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะ
สั่งซื้อ
สั่งซื้อ
อือฮึ
ได้เลยเพราะว่าตอนนี้เราบอกเลยว่าเป็นการเพิ่มรักเพิ่มรสได้ดั่งใจ
ครับผม
กับจอร์จเจลนะครับเขาบอกเลยฟินทุกสัมผัส
ฮะ โอ้โห
ลึกถึงอารมณ์
โอ้จุกไปเลยครับ
ง่ายสบายตัว ทั้งคุณและเขา
เออ
เออ
วินวิน
จอร์จเข้าใจคุณ โอ้ยฉันอยากใช้แล้วอะ คือ
คุณผู้ชมเราสามารถสาธิตในรายการนี้ได้เลยไหมครับ
ฮะ
สาธิตการใช้
ก็เดี๋ยวสิกำลังมาแล้วก็เดี๋ยวบอกได้เลยว่าโอ้ยเธอนี่นี่นี่ขอโม้ไว้ก่อนเลยนะ
อ่า อ่ะโม้มาครับผม
มีโปรโมชั่นพิเศษมากๆแบบว่าถ้าสั่งซื้อแบบในปริมาณที่แบบโอเคนะคุณจะได้น้ำหอมฟีโรโมนด้วย
ถูกต้อง โอ้
พอฉีดปุ๊บมันก็จะเป็นกลิ่นเฉพาะของคนคนนั้นเลย
กระตุ้นอารมณ์ขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วก็บวกกับตัวช่วยที่ได้ประสิทธิภาพ
กระตุ้นอารมณ์นี่ไง ถูกต้องแล้วก็ยิ่งถ้าได้กินซูเปอร์แม็กเข้าไปด้วยเนี่ยมึงเอ้ยไม่อยากจะพูด
<laughs> พี่ชายพี่ชายอย่าหอม
ฮะ
ไม่ใช่
พี่อะ โจเซฟแค่นี้พี่ก็จัดหนักแล้วนะเออ
โอ้โห ว่าไม่ได้นะครับคุณผู้ชม
มาเดี๋ยวก็ข้ามกำแพงได้เลยนี่เออ
เออ นี่มันมีกำแพงใสๆแล้วต้องบอกคุณผู้ชมว่าเรามีมาตรการป้องกันอย่างดีนะครับผม
เออกำแพงสิ อ่าแต่เดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราแอบเห็นมอง เอส เอ็ม เอส อยู่นะครับที่บอกว่าคุณมีวิธีดูยังไงว่าผู้ชายคนนี้เซ็กจัดหรือเฉยๆอย่างบางคนก็บอกว่าสังเกตได้ผู้ชายนั่งเขย่าขาอ่า
ฮะ ครับ อย่างนี้ฮะ
เออ แสดงว่าฉันก็เริ่มเซ็กจัดเองเฮ้ยแต่จริงๆนะหยุดลูกหยุด มันไม่หยุดอ่ะเอออ่ะ
คนเรานี่ก็แปลกนะครับเนาะ
แล้วก็อีกนี่เห็นไหมเขาบอกว่ากัดเล็บชายใดที่กัดเล็บชอบความรุนแรง
จริงเหรอครับ
คือคือสังเกตเวลานั่งก็อย่างเงี้ย คือกัดเล็บ
เออ
คือคือเลยเลยคนนี้แต่พี่ สังเกตตากล้อง
ครับผมอ่ะเดี๋ยวผมขอดูก่อน
พี่ถ้าตากล้องแบบถ้าหมุนแรงๆแสดงว่าตากล้องคนนี้ เซ็กจัด
หมุนอะไรครับ
เวลาบิดกล้องหมุนกล้องแบบปรับโฟกัสอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อ๋อ
มันจะไม่ชอบนิ่มๆมันชอบแบบแรงๆอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวไว้ช่วงหน้าดีกว่า
คือ โอเคค่อยมาคุย
เดี๋ยวเราจะมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับในช่วงเพิ่มรักนะ
ครับผม
ว่าเราจะสังเกตยังไงมีวิธีดูยังไงกันบ้างว่าผู้ชายคนนั้นเซ็กจัดหรือเซ็กไม่จัดอืม
ได้ครับไปพบกันในช่วงที่สองครับ เฮ้
กลับมาอยู่กับเราสองคนนะครับกับรายการเพิ่มรสเพิ่มรักนะครับและช่วงนี้เป็นช่วงที่สองนั่นก็คือในเรื่องของการเพิ่มรัก
ครับผม ถูกต้องครับผม
เราตั้งประเด็น เอส เอ็ม เอส ตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับเราตั้งไว้ว่ายังไงนะครับ
ครับ เอ่อ เอส เอ็ม เอส ที่เราอยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยส่งเข้ามาสอบสอบถามเราเนาะก็จะถามว่าคุณมีวิธีดูยังไงว่าผู้ชายคนเนี้ย
อ่า
มีเซ็กยังไงบ้างเซ็กจัดหรือไม่เซ็กจัดอะไรประมาณเนี้ยครับผมเออแล้วเราก็จะมาบอกว่า
เออ
trick อะไรบ้างที่เราจะดูแต่ละคนเนาะ
เออ อ่าแต่บางคนก็ส่งมานะครับวิธีดูก็บอกผู้ชายใจเย็นและอารมณ์ดีตลอดกาล พี่มีความรู้สึกว่าถ้าคนใจเย็นเนี่ยคือบางคนนี่ดูไม่ออกจริงๆนะ
ครับผม
คือบางคนพี่พี่เคยเจอนะแล้ว
เจอในรูปแบบไหนครับ
ในรูปแบบที่แบบว่าเออท่าทางเขาน่าจะดูเซ็กจัด
อืม
ดูดูดูจากรูปลักษณ์
ดู ดูพร้อม
เออไม่ดูแบบมีเคราดูแบบ
ครับผม
ดูแบบตัวใหญ่ๆแล้วแบบ
เออ
ดู sportsman อะไรอย่างเงี้ย
แต่ที่ไหนได้เป็นยังไงฮะ
ไม่จัด
ไม่จัดเลย
จัดว่าน่าเบื่อ
<laughs> โอ้
เออจริง
มันมีมันมีครับพี่ชายคือแบบมีรอยสักนะมีรอยสักผมอะไรอย่างคือรูปลักษณ์ภายนอกคือแบบอ่ะคนนี้ใช่แน่คนนี้ต้องแบบสุดๆแน่เตรียมพร้อมเผด็จศึก
ๆเออ อืม เออ เออ
แต่พอถึงหน้างานปุ๊บ
เออ
อนุบาล
เอออนุบาลไม่จัด
อนุบาลกุ๊กไก่
อ่ะเดี๋ยวเราไปวิธีดูยังไงนะครับสังเกตง่ายๆนะครับอย่างข้อแรกก่อนเลยอ่ะอะไรครับ
ครับผม ข้อแรกนะครับเขาบอกว่าเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองสูง
เออยังไง
ก็คือ เอ่อเป็นคนที่มั่นใจกล้าแสดงออกกล้าพูดกล้าแซวกับคนโน้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยครับเวลา
อืม เออดูแบบว่าดูมั่นๆหน่อย
เออใช่เป็นคนมั่นๆครับผม
ก็คนแบบนี้ก็อาจจะดูเป็นผู้ชายเซ็กจัดก็ได้ เออจริงๆนะหลายคนที่เราเจอ
ใช่
บอกแบบมาแบบ
มีความ
มั่นใจไงมัน
เกินร้อยเกินร้อย
มันมั่นใจในรูปร่างตัวเองแต่พอถึงเวลาถ้าเซ็กไม่ดูเหมือนเซ็กจัดก็จริงแต่บางคนจัดแล้วเนี่ยจัดจริงๆนะใจอะสู้แต่ร่างกายไม่สู้ก็มีนะ
ครับผม ฮะ อืม ครับผม
เคยเจอไหมแบบดูแล้วแบบ จัดจัดแน่เลยวันนี้สองรอบสามรอบดูแล้วดูมั่นใจมากๆก็นี่เลยอ่ะไม่ได้ขายของนะ
ครับผม
แต่บอกเลยถ้าคุณไม่เชื่อคุณลองซูเปอร์แม็กดูก็ได้เอาจริงๆคือแบบมันช่วยได้
อืม ช่วยได้จริง
นะครับ ไอ้ต่อไปก็คือชอบสบตาเวลาคุย
ๆอย่างนี้ครับสบตาอย่างนี้ครับ
เออโจเซฟเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเวลาคุยเหมือนเราคุยกับคุณผู้ชมเนี่ยเธอวันนี้เป็นยังไงกินข้าวหรือยังคุณแบบคุณคิดถึงผมไหมคือมองตาตลอดเขาบอกว่าถ้าคนที่มองตาคือคนที่สู้ตาเนี่ยก็ส่วนหนึ่งก็น่าจะ
อ่า eye contact เนาะ
มีอารมณ์จัดจ้านอยู่นะครับซึ่งอันนี้ก็พี่ก็ว่าเป็นไปได้นะเพราะว่ามีความรู้สึกว่า
ครับผม
เขาเป็นคนไม่อายไง
บาง บางคนบางคนคือแบบพูดคุยกันแล้วทีเนี้ยสายตามัน
อืม
มันมันจ้องเกินไปอ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะคนนี้มองเราแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมเขาเขาถึงบอกไงว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้
อืม อืม เออแต่บางคนเนี่ย
ครับ
หลบตาไง
ครับผม
คือมีความหลบตาก็คืออาจจะเป็นคนขี้เขินอายแต่ในความคิดของพี่อ่ะมันเราเรามีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วคนคนที่มีความต้องการทางเพศสูงอ่ะอ่ะคือคำว่าเซ็กจัดนี่แหละแต่ถ้าพูดแบบให้สุภาพว่าคนที่มีความต้องการทางเพศสูงเนี่ย
ครับ ครับผม เออ ครับ
จะเป็นอะไรที่แบบ อะไรอ่ะ จะแสดงออก
อืม
บางคนแบบหิวละสิ มองตาขนาดเนี้ย
<laughs> เหมือนจะกลืนกินเรา
มองเหมือนจะกินกูเลย
เหมือนจะกินเราทั้งตัว
อะไรอย่างเงี้ย เออเคยไหมแล้วทุกคนจะชอบว่าชายแฮกอย่างเงี้ยชายแฮกหลบตาบ้างก็ได้แอปบ้างก็ได้อันนี้แบบ ไม่แอปมาเลยลูก
เออมาเลยลูกมาหาป๊าป๊าหน่อย
เออ เออ มาหาป๊าป๊า
เอ
ป๊าป๊าพร้อมจ่าย
อ เออ
คืออ้าวเดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งนะคำว่าเซ็กจัดเนี่ย พี่ว่ายิ่งอายุเยอะเนี่ย
ยิ่งจัด
ยิ่งจัดนะ คือ เธอเอาลองสังเกตดู
อ่า ครับผมพี่ชายผมถามหน่อย
อาบอบนวดอ่ะ
ฮะ
คนที่เข้าเนี่ยไม่ค่อยมีวัยรุ่นหรอกนะ
ถูกต้อง
มีแต่ผู้ใหญ่
อันนี้เขาเรียกว่าตัณหากลับปะครับ
เออ
พี่ชายไป
เออนะเออเขาเรียก
พี่ชายไปอย่างนั้นปะ
คือไม่คุณคุณคุณอย่าลืมว่าคนที่มีความต้องการทางเพศเนี่ยบางครั้งอ่ะ อย่าแปลกใจว่าทำไมคนมีเงินมีความต้องการทางเพศสูง
อืม
มีความต้องการไปอาบอบนวดบ่อยๆไปใช้บริการเพราะเขาสบายใจ
ครับ ถูกต้อง
อ่าคนบางคนเนี่ยต้องการบางคนต้องการเซ็กจัดก็มีแต่ถามว่าพอกลับถึงบ้านเนี่ยพรุ่งนี้จะกินอะไรวะ
ฮะ
พรุ่งนี้จะหาอะไรกินแล้วพรุ่งนี้จะทำยังไงอารมณ์ทางเพศอ่ะมันก็มีอยู่นะ
ครับ เออ อืม
แต่อะไรรู้ไหม
อะไรครับ
มันไม่ดื้อมันไม่แข็งมันไม่สู้เพราะอะไรรู้ป่ะเครียดไง
ใช่ปะ
มันก็เลยทำให้เซ็กไม่จัดทั้งๆที่มีความอยากจะจัด
ถูกต้อง
แอ
มันไม่มีตัวช่วยไงพี่ชาย
เออมันมีตัวช่วยอ่ะของคุณต่อไปเขาต่อไปอะไร
ครับข้อต่อไปนะครับแตะเนื้อต้องตัวเราบ่อยเกินไป
เออเป็นไหมใคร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 ชอบทำกับทุนแบบนี้บ้าง
ครับ โอ้ข้างๆผมนะครับคุณผู้ชม
<laughs>
นับไปเลยสิบหนึ่งสองสามแตะห้าหกแตะแตะ
แล้วแต่แต่แบบไม่กลัวโควิดด้วย
แตะไม่กลัวโควิดเลยแตะแบบไม่มีรูปแบบอะครับ
เออ เออแล้วบางวันก็จะบอกว่าเอาแมสออกได้ไหมฉันจะหอมแก้มเธอแมสมันกั้นมันฉันหอมไม่สบายใจเลย
ใช่อันเนี้ยมันก็คือเขาเขาก็ต้องบอกเขาก็บอกอยู่แล้วว่าแตะเนื้อต้องตัวเนี่ยก็คืออาจจะเป็นคนที่มีอารมณ์ทางเพศสูงเหมือนกันนะครับก็คือพยายามที่อยากจะเข้าใกล้เราพยายามอยากจะสัมผัสรูปไล้เราอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ ไม่เขาอยากจะกระตุ้นทางเพศคุณด้วยไงคือบางทีเหมือนเคยไหมเหมือนบางคนอ่ะเราเรามีอารมณ์อยู่ฝ่ายเดียวอ่ะ
อ๋อ ครับ
แล้วเราก็ต้องไปแตะไงแต่แต่แต่จริงๆแล้วแตะให้ถูกจุดอ่ะ
เออ
ถ้าถูกจุดเนี่ยมันมันมันก็จะได้มีความต้องการไปพร้อมๆกันของคุณแตะตรงไหนแล้วรู้สึกว่า
อืม
พร้อมเลยอ่ะ เอาแบบเอาแบบไม่ทะลึ่งไม่ต้องถอดเสื้อผ้าไม่ต้องอะไรแตะส่วนไหนแล้วรู้สึกว่า
อืม
เอย อยากจะจัดแล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ย
อย่างที่บอกขอบคุณผู้ชมไปเมื่อโต้เอ่อคลิปที่แล้วเนาะไม่ใช่คลิปที่แล้วเอ่ออะไรนะเขาเรียกว่า
เออ
ตอนที่แล้ว
เออ
ต้นขา
อ๋อต้นขาด้านใน
ใช่
เอ
ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเออแต่เนื้อต้องตัวกันบ่อยเนี่ยทำให้แบบเกิดอารมณ์ทางเพศ
อ อ่า โอเคอ่ะเดี๋ยวอ่านได้ไปนิดนึงก่อนดีกว่าก่อนไปครับสามารถแสดงลีลาได้อย่าง อะไรนะเต็มที่บนเตียงนอน
ครับผม
ใช่เพราะว่าคนบางคนเนี่ยเรา เราสามารถดูพฤติกรรมเขาได้
ฮะ
หรือบางคนดูการจัดท่าทาง อ่ะนี่ไง
ครับผมเขาบอกว่าอะไรอะจ้องฝ่ายหญิงโดยไม่เอียงโดยไม่เอียงอาย คือก็คือผู้ชายจ้องกับผู้หญิงใช่ไหมฮะ
เออ
โดยที่แบบไม่เขินอายผู้หญิงก็คือเหมือนแบบจ้องอย่างนี้เลยเหรอครับกินข้าวหรือยังครับ
เออ เออ
ไปไหนมาครับอย่างนี้เหรอ
เออถ้าไม่ถ้าพี่เป็นถ้าพี่เป็นคู่ต่อสู้ที่มองขนาดนั้นพูดมาตรงๆก็ได้ว่าอยากได้ฉันเอ
เออ ใช่ไหมบางทีอะไอคนที่ถูกมองอะมันก็เขินนะครับ
อ พี่ไม่เข้าใจดูที่ระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้มันจะคล้ำคล้ำ อ๋ออย่างนี้บ่อยเหรอ
เก็บ
อ๋อ
อะไรอะเก็บข้อมูลจากข้อมือเหรอครับ
คือตำแตงไงตำแตง
ทำอ๋อชอบกินส้มตำเออ
ชอบกินชอบตำแตงเออ
<laughs> โอเคพี่ชายต่อครับ
อ่ะต่อไปต่อไปคนที่มีกลิ่นกายหอมตลอดเวลาซึ่ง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 คนประเภทนี้พี่มีความรู้สึกว่าเป็นคนชอบกระตุ้นอารมณ์
ครับผม
ทางเพศตัวเองหรือเราอย่างง่ายๆว่าคนเราถ้ามีกลิ่นตัวตัวเองหอมอ่ะบางคนเชื่อไหมว่ายังหลงรักตัวเองด้วยด้วยซ้ำถ้าตัวเองมีกลิ่นหอมมากๆอ่ะ
อืม
พี่เป็นคนโรคจิตอะไรรู้ไหม
ยังไงครับ
พี่ชอบเนี่ยกลับถึงบ้านนะถ้าน้ำยังไม่อาบนะวันที่ฉีดน้ำหอมพี่ชอบเอามืออย่างเงี้ยแล้วก็
เช็คเช็ค
ไม่ คือแบบชื่นใจจังเลยอ่ะคือมันมีความรู้สึกว่าเราเป็น <laughs> อ๋อมีนี่ตาก็บอกอย่างนี้
เช็คเช็คของเช็คกลิ่น
เช็คว่าปลาเค็มปลาเค็มหรือเปล่า <laughs> ไม่เอานะเกลียด
แต่ทุกคนมันก็ต้องฉีดน้ำหอมอยู่แล้วป่ะครับพี่ชัย
ฉีดฉีดน้ำหอมแต่ บางคนนะมีกลิ่นตัวกลิ่นตัวที่ไม่ฉีดน้ำหอมกลิ่นตัวแบบธรรมชาติจริงๆนะ
ฟีโรโมน
ก็มีนะหอมนะ คุณ แต่พี่อ่ะสมัยก่อนตอนเด็กๆอ่ะตอนวัยรุ่นอ่ะ
ครับ
เราเคยมีซัมติงกับคนคนหนึ่ง
ประสบการณ์พี่เยอะเหลือเกิน
เออแล้วเขาเขาอาบน้ำด้วยสบู่เหลวยี่ห้อหนึ่งอ่ะ
เออ
แล้ว กลิ่นสบู่เหลวเวลามันติดตัวมันมันจะหอมนะเวลาอาบน้ำใหม่ๆอ่ะ
สบู่เหลวนกแก้ว
เออไม่อะไรก็ได้อะสบู่ลักอะก็ได้สมมุตินะแล้วก็ว่ากลิ่นเนี้ย
อ่า
คุณเชื่อไหม เมื่อไหร่ที่ใครใช้กลิ่นเนี้ย
ครับ
เรามีความรู้สึกว่าเราต้องการคนนั้นอ่ะ
เพราะว่ามันสร้างภาพจำให้เรา
อืม ติดกลิ่น
อัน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 เนี้ยอันเนี้ยคือเหมือนแบบเราฟังเพลงอันนี้เราก็จำถึงคนนี้ได้
อืม ใช่เหมือนพี่เหมือนพี่เสียตัวครั้งแรกกับผู้ชายที่ฉีดน้ำหอมดาวีดอฟอย่างเงี้ย
จำกลิ่นคนนี้ได้
แล้วเธอรู้ไหมพอฉันได้กลิ่นดาวีดอฟเนี่ยฉันแทบจะเดินพุ่งเข้าไปหาเลยอ่ะ คือมันก็ต้องแบบว่า
โอเค
แต่ ไม่ใช่คนนั้นก็ได้ใครก็ได้ที่ใช้กลิ่นนี้แล้วฉันก็หลับตาแล้วฉันก็นึกถึงคนนั้นเอา
เอ อก็แสดงว่าตอนมีอะไรกับคนนี้ก็คือ
จำกลิ่น
หัวสมองไปคิดถึงคนนั้น
จำกลิ่นเพราะว่ากลิ่นเนี่ยทำให้เซ็กจัดได้นะ
ครับผมใช่อืม
จริงๆกลิ่นทำให้เซ็กจัดได้
ถูกต้องเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวกลับไปอาบน้ำหอมๆทาครีมหอมๆครับ
เออนะครับหอมได้เอาต่อไป
ครับผมอ่าต่อไปนะครับก็คือเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายนะฮะก็อย่างที่บอกว่าส่วนมากเนี่ยตอนนี้ผู้หญิงผู้ชายเนาะ
เออ เออ
พี่ชายมันก็จะมีการหันมาออกกำลังกายให้ตัวเองดูดีอยู่สม่ำเสมอ
เออ เออ
เพื่อที่ว่าจะได้ดึงดูดกับเพศตรงข้ามหรือเพศที่เราสนใจ
เออ
นะครับอย่างผู้ชายเนี่ยบางคนก็เข้าฟิตเนส
เออ
เพื่ออะไรเพื่อแบบ
เพื่อให้ตัวเองดูหุ่นดีแล้วก็ทำให้
เพื่อสร้างความมั่นใจอ่ะย้อนไปข้อหนึ่ง
เออสร้างความมั่นใจกับตัวเองพอตัวเองหุ่นดีปุ๊บอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ย บางคนหาทางออกไง
ครับ
คันมากแล้วจะทำยังไง
ยังไงอะฮะ
ออกกำลังกายให้มันเหนื่อย
จริงเหรอครับ
จริงคือคือคือคนบางคือคู่บางคู่อ่ะ
ครับผม
อย่างเช่นเอาถ้าคู่บางคู่ที่ความต้องการไม่เสมอกันไม่เท่ากันอีกฝ่ายต้องการเยอะกว่า
ฮะ อืม
อีกฝ่ายไม่ค่อยมีอารมณ์
ครับผม
ยิ่งผู้หญิงอ่ะเขาเรียกว่าผู้หญิงหรือถ้าเป็นคู่ผู้หญิงผู้ชายมันก็จะมีช่วงผู้หญิงที่เขาเรียกว่านะช่วงที่ไม่ต้องการอะไรเลยอ่ะ
ครับ
ก็มีแล้วผู้หญิงเวลาช่วงต้องการก็มีบางคนผู้ผู้หญิงก็จะบอกไปไปออกกำลังกายไปทำอย่างอื่นอย่ามายุ่งกับฉัน
อืม ครับผม
ก็อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าบางคนเนี่ยมีความต้องการสูงก็เลยให้ตัวเองอ่ะเพลียเพลียให้เหนื่อยเพื่อที่จะได้กลับบ้านแล้วก็หลับเลยแต่บางคนยิ่งไปออกกำลังกาย
อืม ฮะ
ยิ่งแข็งแรง
ถูกต้อง
ยิ่งฮึด
ยิ่งกระฉับกระเฉง
ยิ่งกระฉับกระเฉง
ครับผม
เอออันนี้ก็ก็ก็น่าคิดนะอ่ะก็ต่อไป
ครับผม ฮะต่อไปครับพี่ชายข้อหกเขาบอกว่าลีลาการเต้นก็เกี่ยวนะ
เกี่ยว
ลีลาการเต้นแบบยั่วยั่วยั่วร้อนแรงร้อนแรงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แบบว่าเวลาพี่ไปที่เวลาเราไปเที่ยวในผับอ่ะ
เออ ครับผม
เวลาเราจะเลือกใครเนี่ยเอ้าถามนะถ้าผู้ชายไปเที่ยวผับหรือผู้ชายดูผู้หญิงอ่ะ
ฮะ
ผู้ชายก็จะมองว่าถ้าผู้หญิงคนไหนที่เต้นแบบเลื้อยแบบลีลาเยอะๆกระเด้าเดดึงดึงดึงอะไรอย่างเงี้ยไอ้ผู้หญิงคนเนี้ยแรงแรงแน่ๆ
ใช่ใช่ มีเพื่อนคนหนึ่งมีเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งคือแบบโอ้โห
เออ
คือเต้นคือทุกคนคิดว่าเป็นกระเทยอะแต่จริงๆแล้วเป็นผู้หญิงคือเต้นแบบมีนมสายนมมีตูดสายตูด
เออ เออ
สะบัดจนผู้ชายแบบ ผู้ชายกลัว
เออ
กลัวการเต้นนะฮะแต่ไม่กลัวเรื่องบนเตียงนะเพราะว่าจัดเต็ม
แต่ถ้า จริงไหมที่เขาบอกถ้าผู้หญิงเต้นมันๆแล้วบนเตียงก็จะมันด้วยอ่ะ
จริงอันนี้เรื่องจริงเพราะว่าเคยสัมภาษณ์เรื่องนี้กับเพื่อนมาแล้วเพื่อนสนิทด้วย
จริงเหรอ จริงเหรอ อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
ก็คือมันก็คงท่าทางมันก็คงใกล้ใกล้เคียงกันใช่ไหม
ใช
อ๋อ่ อย่างนี้นี่เองอ่ะเดี๋ยวไปข้อสุดท้ายดีกว่า
ครับผม
อันเนี้ย พี่ว่าคงเป็นทางคนใต้แล้วล่ะ
ยังไงครับ
ชอบกินอาหารรสเผ็ด รสจัด
จริงเหรอครับ
ไม่รู้นะก็กินแล้ว
แต่ผมก็กินแต่ผมก็แต่ผมก็กินเผ็ดนะครับคุณชาย
กินแล้ว อ่ะคุณก็จัดอยู่ไม่ใช่เหรอ
จัดว่า
โจเซฟเธอไม่ต้องมาปิดบังฉันฉันรู้
<laughs>
ฉันกรณีศึกษานี่คือเคสศึกษาของชายแฮก
อ่า
ไม่คือบางคนที่มองว่ากินอาหารรสจัดกินอาหารที่เผ็ดเนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่าวูบวาบวูบวาบไง
เลือดเขาเรียกว่าอะไรนะ เลือดไหลเวียนดี
เออเรียกว่าแซบไงไม่ใช่จะบอกว่าคนไหนแซบคนไหนไม่แซบ
แซ่บ ครับผม
คนไหนซีดไม่ซีดอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ร้องซีดเลย
หัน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 หัวเข่าด้านเอวผิวขอบตาดำเยอะแยะมากมายก็เป็นว่าขอบคุณมากๆนะครับสำหรับเอส
ครับผม
เอ็ม เอสทุกข้อความที่ส่งมาเวลาหมดลงแล้ว
ใช่ครับน่าเสียดายจังเลยแป๊บเดียวเองเนาะ
เออ ใช่แต่ไม่เป็นไรนะครับคุณผู้ชมใครที่กำลังชมเราอยู่นะครับอีกไม่นานเกินรอนะครับผลิตภัณฑ์จอสนะครับ
ครับ
เเพิ่มความมั่นใจให้กับคุณผู้ชายนะครับบอกเลยว่าฟินทุกสัมผัส
ใช่ทั้งคุณและเขา
ทั้งคุณและเขานะครับจอสจะเข้าใจคุณมากๆซึ่งเตรียมจำเป็นมากๆเลยสำหรับยุคปัจจุบันนี้
อืม ครับผม ฮะ
เพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันจะไปช่วยในเรื่องของกลิ่น
ถูกต้อง
ให้หอมแล้วก็ชวนติดใจด้วย
ใช่แล้วครับผม
นะครับอะไรที่มันลื่นๆเนี่ยมันก็รู้สึกนะสบายใจดีกว่าฝืดเคืองเนาะอย่างเช่นเงินลื่นเงินคล่อง
ถูกต้อง เกิดการอักเสบอีกเนาะเออ
ใช่เอาเป็นว่าวันนี้นะครับก็หมดเวลาลงแล้ว
ครับผม
นะครับเราสองคน
ต้องบอกกับคุณผู้ชมว่า
ละ
สวัสดีเนาะ
เออไม่ คุณมีคำคมคำคมคำคมเออ
อ่า ก่อนก่อนจากกันไปในวันนี้นะครับอยากจะฝากคำคมถึงคุณผู้ชมนะครับบอก
เออ
คำคมบอกว่าความรักไม่ใช่ความสุข แต่ถ้าเสื้อผ้าของเธอหลุดความสุขอ่ะคือของจริง
เออ
เออ จริงจริงจริงโอเค
ใคร ใครช่างเลือกเลือกได้เชยมาก <laughs> รอเล่นแล้วอ่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับผมชายแฮกคัรับ
คร บผมผมโจเซฟครับพบกับพวกเราสองคนได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนาะเวลาสามทุ่มโดยประมาณนะครับ
ใช่แล้ว ใช่ครับผมสำหรับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ